สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาเรียนรู้ดู เกี่ยวกับดวงคู่คนที่ได้คู่อุปถัมภ์ แต่ดูในรูปแบบของเจ็ดตัวพิสดาร นะครับเจ็ดตัวพิสดาร ซึ่งจะมีรายละเอียดมากกว่าเจ็ดตัวเก้าฐานธรรมดา คือเอามาฝึกฝนตัวเองเท่านั้นแหละนะเพราะว่านานๆทีจะได้เอาตัวนี้มาใช้ทีมันก็ลืมๆไปบ้างนะ วันนี้ก็เลยจะเอามา เป็นการทบทวนความรู้ให้กับตัวเองด้วยแบ่งปันความรู้ด้วยนะครับ พื้นฐานเด็กที่บอกว่าดวงนี้จะเด่นในด้านของ ได้คู่อุปถัมภ์ที่ดีนะครับดูแนวทางวาสนากับ ดวงคู่นี้มันจะเป็นตัวเลขแนวเดียวกัน ก็คือดาวจันทร์เกิดวันจันทร์ วันจันทร์ก็เป็นคนที่มีความอ่อนโยน จะอ่อนโยนไหมหรือไม่อ่อนโยนอ่ะมันดูที่ตัวนี้แหละตัวฐานรองรับนี่แหละจะฉลาดไหมจะปัญญาดีไหมเนี่ยนะ จะมีเหตุมีผลไหมเนี่ยให้ดูที่ตัวฐานรองรับของมันนะครับสองฐานห้านี่อันนี้เป็นห้านี่ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ความรู้ความสามารถใช่ไหม ถือว่าเป็นคนมีปัญญาดีอยู่นะครับ มีความรู้มีความยั้งคิดยั้งทำอะไรเป็นนะ เป็นคนฉลาดนั่นแหละไม่ดื้อ ไม่ดื้อแบบหัวชนฝาไอ้ประเภทดื้อเงียบ จันทร์จะอยู่บนฐานธาตุไฟ ไอ้พวกนี้ดื้อเงียบ ดื้อตาใสไม่พูดไม่เถียงแต่ไม่ไม่ทำตามลับหลังอย่างหนึ่งต่อหน้าอีกอย่างหนึ่งนะ จันทร์สองฐานห้านี่คุยกันได้หน่อยนะพูดจาภาษาคนรู้เรื่องนะครับ คือไม่ต้องพูดย้ำไม่ต้องพูดอะไรอธิบายอะไรมากมายทำความเข้าใจกันได้ง่ายๆนั่นแหละนะนี่คือแนวทางของ ความคิดอ่าน ของเจ้าตัวถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไฟอะไรไฟตัวนี้มันโยงมาหาเลขห้าก็คือเรื่องการเรื่องงานเป็นคนขยันเอาการเอางานสนใจในลักษณะของการทำมาหากินนะครับ สร้างฐานะของตัวเองนั่นแหละเพราะห้าเนี่ยมันจะโยงมาเรื่องของเคหังบ้านที่อยู่อาศัย เนี่ย เกิดมาชีวิตเนี่ย ห้าอุปถัมภ์เนี่ย แรกๆเนี่ยต้องอุปถัมภ์ตัวเองก่อน ต้องดิ้นรนหาความรู้ใส่ใส่ตัวเองก่อน นะพอมีเงินมีทองขึ้นมาแล้วไปอุปถัมภ์ใครก็อุปถัมภ์พ่อแม่ คนในครอบครัว นะครับ ลักษณะแบบนี้มันเอื้อมันเอื้อถึงกันกับดาวจันทร์ถ้ามีคู่ ก็จะได้คู่ที่ทั้งดีด้วยและต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะอ่ะมันดียังไงคู่เนี่ยทีนี้มาถึงเรื่องคู่ ก็จันทร์ตัวนี้ อยู่บนฐานห้า มาดูรายละเอียดในทักษะทักษะกำเนิดแล้วก็ทักษะกาลโยค แล้วก็ทักษะจิตตัวนะครับ ทักษะกำเนิดนี่ มันจะจับคู่อยู่กับดาวอังคาร คู่ชู้คู่ระแวงคู่เพ่งเล็งนะนั่นหมายความว่า เมื่อ เป็นสาวขึ้นมา รวมกระทั่งไปถึงมีความรักขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องเจอคำว่าคนเจ้าชู้อยู่ ถูกจับผิดถูกเพ่งเล็งเรื่องพฤติกรรม ลักษณะแบบนี้อยู่นะ เจอคนเจ้าชู้เข้ามาพัวพันอยู่หรือหาก มองในมุมกลับ หากเป็นตัวเองก็ระวังอารมณ์เจ้าชู้ด้วย เนี่ยมันโยงหาตัวเองเพราะสามอังคารเป็นตัวเอง การคิดความมั่นใจในตัวเองเนี่ยมันจะมี มันจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆชู้สาวเข้ามาได้ มันเป็นคู่ทดสอบชีวิตนั่นแหละสองกับสามเนี่ยตามตำราบอกว่าคู่ชู้คู่ระแวงคู่เพ่งเล็ง แต่ในยามหนึ่งที่ผมดูมาเนี่ยมันจะเป็นการทดสอบชีวิตเป็นคู่ทดสอบชีวิตไปในตัวสองกับสามทดสอบว่าคุณจะไปยังไงคุณจะหวั่นไหวกับ สิ่งที่มาล่อหลอกคุณได้ง่ายไหม นะคุณจะผ่านการทดสอบของชีวิตหรือไม่ นั่นแหละมันคือการทดสอบชีวิตนะครับ หรือว่าคุณจะหลงไปกับคำยกยอ คำรักคำอะไรที่มันแบบหลงให้พาให้พาไปหลงผิดได้เนี่ยมันคือการทดสอบชีวิต ทีนี้พอมาดูกับทักษะจิตตัวเนี่ยดาวจันทร์ตกอยู่ในตำแหน่งมรณะ หมายความว่าชีวิตเนี่ย ต้องผ่านความล้มเหลวความผิดหวังเรื่องคู่มาด้วยเช่นกัน เรียกว่ายาล้างมันต้องเกิดขึ้นสักครั้งสักคนแหละนะครับความล้มเหลวมันต้องมีการพลัดพรากมันต้องมาเพราะมันลงหามรณะคือการเปลี่ยนแปลงคือการล้มเหลว คือทางไกลคือต่างประเทศเนี่ยเมื่อมันเกิดตัวนี้ขึ้นมานี่แหละเกิดความล้มเหลวเกิดความผิดหวังขึ้นมาปั๊บ จันทร์ตัวนี้มันเป็นอะไรมันเป็นอุบาท มันเป็นมันเป็นอัตตาของตัวเองคือความคิด ความมั่นใจตัวเองอุบาท มันไม่ได้ตีความหมายว่าเลวร้ายสักอย่างเดียวคำว่าอุบาทตัวนี้เลยมีความหมายทั้งรู้จักพลิกแพลงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเป็น นะครับคนทุกวันนี้จะอยู่ได้มันจะมาซื่อๆบื้อๆ ทำอะไรไม่เป็นเอาแต่ร้องไห้ไม่ได้ทุกวันนี้นะ จะมาก้มหน้าก้มตาคนเขาโขกหัวจิกสับไม่ได้นะครับ ไอ้อุบาทตำแหน่งนี้นะเพราะมันโยงมาหาฐานกำลังพฤหัสด้วย ก็ต้องรู้จักพลิกแพลงเอาตัวรอดเป็นนั่นแหละ นี่คือถ้าพูดถึงแนวทางวิธีคิดนะครับ หากเป็นความรักเมื่อมันเกิดความผิดหวังเกิดความล้มเหลวเกิดการหย่าร้างเจอคนไม่ดีมาแล้วทีนี้ ไอ้ตัวนี้มันก็รู้จักมาคิดแหละมาคิดแล้วฉันจะไปยังไงต่อจะเดินต่อยังไงชีวิตของตัวเอง เมื่อมันตกมรณะก็จะมองหาสิ่งใหม่เมื่อมันเกิดการล้มเหลวขึ้นมาแล้ว ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองแล้ว ไอตัวทักษะกำเนิดเนี่ยมันก็จะมีดาวพฤหัสเนี่ยมันมาคุมกันแสดงว่าพฤหัสตัวนี้ ฐานเนี่ย มันทำงานเข้าหากันแบบชัดเจนว่า มันต้องใช้ตัวนี้เข้ามาประคองชีวิตแล้วปัญญาความรู้ เป็นพื้นฐานแล้ว เพราะมีเป้าหมายในชีวิตไงเนี่ยเนี่ยคือเป้าหมายของเขาเองปัจจุบันกรรมเนี่ย ต้องการมีบ้านมีความมั่นคงมีที่อยู่อาศัยที่ดีมีชีวิตที่ดีต้องการการอุปถัมภ์ ต้องการคู่ที่เข้ามาช่วยเหลือดีๆเนี่ยจึงเกิดการมองหาแสวงหาคนใหม่โอกาสใหม่ๆที่จะต้อง ไกลแค่ไหนฉันก็จะไปอ่ามันคือแนวความคิดแบบนี้มาก่อนนะครับ เพราะในตำแหน่งทักษะเนี่ยมันก็มีดาวจิตคือดาวของการเปลี่ยนแปลง มันจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่มีลูกเมื่อมีบริวารนั่นแหละนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ แต่งงานคนแรกปั๊บมาชีวิตอาจจะล้มเหลวเมื่อมีลูกเมื่อมีครอบครัวเข้ามาอย่าล้างเกิดขึ้น นะสองถ้ากรณีที่มีลูกช้า ได้คู่ คนแรกแต่งงานไปแล้วอย่าล้างไปไม่มีลูกด้วยกัน มันจะมาเปลี่ยนแปลงก็คือเมื่อมีลูกกับคนใหม่ ตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนไปในทางที่ดีเพราะดาวเสาร์ในปัจจุบันกรรมเนี่ยเป็นมหาสิทธิโชคสีของคนวันจันทร์ด้วยจะได้ดีแต่ช้าหน่อยนะครับ เพราะดาวเสาร์เป็นทั้งปุติก็คือการเปลี่ยนแปลงความแน่นอนย่อมเกิดขึ้นแน่ๆเมื่อมีลูกขึ้นมาเข้ามาในชีวิตนะครับ ดูเจ้าตัวก็คือดาวตำแหน่งนี้ ก็เป็นตำแหน่งฐานกำลังตัวเองด้วยเป็นคนขยันเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเป็นคนกล้าแล้วทีนี้นะเออโยงเห็นหน้านี่คือความกล้าความมั่นใจตัวเองมัน มันมาพร้อม พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ กล้าที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองที่จันทร์มรณะไอ้ว่ามันมีแรงกรรมเก่า นะไม่มีแรงกรรมเก่ามาส่งผลนะมันจึงต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการอะไรที่มันล้มเหลวในชีวิตก่อนจึงจะเปลี่ยนมา ภายในภายหลังนั่นเองนะครับนี่คือแนวทางของชีวิตด้วยเรื่องคู่ด้วยดีก็คือในตำแหน่งคู่ นั่นหมายความว่าจะได้คู่ที่อะไรอายุมากกว่า นะครับเป็นคนที่อายุมากกว่ามีวุฒิภาวะการตัดสินใจเป็นผู้ใหญ่ที่มากกว่าด้วยเป็นชาวต่างชาติด้วยทีนี้พฤหัสเนี่ยเป็นอุปถัมภ์นะเป็นตำแหน่งอุปถัมภ์นะ และตัวตัดสินพฤหัสเนี่ยเนี่ยก็ได้ตำแหน่งธงชัยด้วยเห็นไหม เออชัยชนะความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเป็นตำแหน่งมูลละของคนวันจันทร์อีกต่างหากด้วยนะครับมูลละก็คือการเปลี่ยนแปลงคือทรัพย์สินคือความมั่นคงที่ดินบ้านที่อยู่อาศัย ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือมาจากคู่นั่นแหละมาเป็นตัวอุปถัมภ์ค้ำชูในภายหลังแต่การที่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยตัวนี้ ที่บอกว่าเป็นตำแหน่งอุปถัมภ์เคหังก็คือ โยงอุปถัมภ์เคหังเนี่ยนะ คือชีวิตคู่ความรักหรือการใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเป็นเป็นดาวธาตุดินอ่อนและดินแข็ง เป็นดาวคู่ธาตุมันต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกัน จึงจะอยู่ด้วยกันยืดยาว จึงจะมั่นคงในฐานะที่จะ ได้ที่จะมีเข้ามานะครับ คือมันต้องร่วมด้วยช่วยกันนั่นแหละ ไอ้ตำแหน่งคู่ที่ดีของคนคนนี้ มันจึงต้องมีเหตุต้องมีเรื่องราว เขามองเราเราก็มองเขา นะครับ คือผู้หญิงก็ต้องขยันให้ผู้ชายเห็น เขาถึงจะชอบ ถ้ามองตรงนี้เป็นผู้ชายมองผู้หญิงเขาก็จะมองหาผู้หญิงที่เป็นแบบไหน มองหาผู้หญิงที่ฉลาด รู้จักเอาการเอางาน มีความรับผิดชอบเนี่ยไอ้ดาวดาวจันทร์ดวงเข้าหาพฤหัสเนี่ยมีความเฉลียวฉลาดตัวนี้เนี่ย มีความเก่งมีความขยัน เขาก็จะมองหาแบบนี้เหมือนกัน มันเลยเกิดเป็นว่าศีลเสมอกันมาปะกันมาเจอกันในช่วงจังหวะเวลาที่พอดี ก็เกิดการไปว่าได้ลงตัวได้คู่อุปถัมภ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ทีนี้ถ้าจะดูว่าการอุปถัมภ์ที่ว่านี้มันจะดีไหมชีวิต ดูที่ดาวตำแหน่งการเงิน การเงินเป็นดาวพุธ ได้ธนัง ได้กระดุมพระได้สุภะฐานเสพราชาโชคได้ตำแหน่งราชาโชคแม่เจ้า มันดี มันมาครบจบ ทั้งเรือนในทั้งตัวตัดสินความเข้มแข็งของดาวพุธก็ได้ราชาอีกนะ ทักษะก็เป็นเดชอีกนะครับ นี่คือพื้นฐานที่บ่งบอกว่าการเงินรายได้ต่างๆของเขาเนี่ยจะดี จะมีความสุขในชีวิต ทำสิ่งใดก็สำเร็จ ราชามันคือความเฉลียวฉลาดในการที่จะหาเงินในการคิด ในการวางแผนสิ่งต่างๆที่ตัวเองต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง ได้ราชาโชคนี้ก็มีโชคทางการเงินด้วยต่างประเทศสุภะมันโยงไปหาต่างประเทศเจ้าตัวก็เลยได้คู่ เป็นชาวต่างชาติ เจ้าตัวก็เป็นคนขยันหาเงินเก่งด้วยคือถ้าคู่มีธุรกิจเขาก็จะช่วยคู่ ช่วยดูเรื่องการเงินการบัญชีของคู่อย่างนี้นะมันก็เลยเกิดเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกัน เรียกว่าทุกอย่างมันต้องไปตามสเต็ปมาลักษณะ ตามความหมายของดาวที่มันเอื้อ บอกเป็นแนวทางที่พึ่งพาซึ่งกันและกันจะมานั่งเป็นคุณนายชี้นิ้วใส่งานอย่างเดียวไม่ได้ คือ คุณต้องทำตัวให้ทรงคุณค่าสมกับสิ่งที่จะได้มา อยากได้แต่คุณสมบัติของตัวเองมันไม่ถึงมันก็ไม่ได้นะครับ จะใช้กฎอะไรมาดึงดูดมันก็ไม่ได้ถ้าตัวคุณเองยังทำตัวเองไม่ให้ ทรงคุณค่าพอที่จะได้สิ่งนั้นนั้นมา เช่นคุณอยากฉลาด คุณก็ต้องฝึกฝนตัวเองเรียนรู้อ่านหนังสือ อ่านชีวิตคนดูชีวิตคนศึกษาชีวิตคนอื่นแล้วก็มามองย้อนตัวเอง ว่าบกพร่องตรงไหนควรจะแก้ตรงไหน มันจึงจะฉลาดขึ้น
Okay. Yeah.
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เช่นถ้าคุณอยากได้คู่ที่ดีคุณต้องทำตัวแบบไหนคุณถึงจะได้คู่ที่ดี นั่นแหละคือขบวนการมันจะมาตามนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่ามานั่งคิดเอาอย่างเดียว เราคิดว่ามันจะได้หรือ อย่าลืมว่าคนอื่นเขาก็กินข้าวเหมือนคุณนะถ้าดูดวงไม่เป็นมันก็ต้องใช้วิธีอะไร ก็เอาตัวเองนั่นแหละเป็นดวง เป็นดวงที่ดีเป็นพฤติกรรมที่ดีเป็นคำพูดที่ดี เป็นความคิดที่ดี จะคิดจะพูดจะจาอะไรกับใครออกไปนี่มันก็ตรึกตรองสักหน่อยนึงนะครับ เรียกว่าทำตัวเองให้ดูทรงคุณค่านั่นแหละ ไม่ใช่ปากหมาไปวันๆนะครับ อันนี้บริว่าผู้ใดเด้อเว้าตามเหตุตามผลซื่อๆเด้อ ครับก็ประมาณนี้แหละนะเอาประมาณนี้นะสำหรับคนที่ได้ดวงคู่อุปถัมภ์นะครับ ส่วนดวงคู่ไม่อุปถัมภ์ไม่ส่งเสริมหรือมันมีแต่ความผิดหวังอันนั้นแหละยิ่งดูง่าย กว่าพวกนี้อีก ส่วน Facebook นะครับ Facebook คงใช้ไม่ได้แล้วแหละนะไม่ว่าจะเป็นเพจอะไรก็ลองสิบวิธีเรายังเข้าไม่ได้ นะก็คงจะสละทิ้งไปนะ มันจะมาถามหาบอกว่ารหัสไม่ถูกต้องมันก็มีอยู่รหัสเดียวใช้มาทั้งชีวิตเนี่ย ใช้มาสิบปีเนี่ยมันก็มีอยู่แค่รหัสเดียวมันจะเปลี่ยนไหนอีกก็ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแล้ว ก็เลยต้องสละทิ้งไปก็ยังติดต่อได้แค่ทาง YouTube และ ไอ ดี ไลน์ อย่างเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการนั่งดูนั่งชมมาถึงตรงนี้นะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอกาสหน้าให้พบกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ